ที่ดินที่พร้อมสร้างที่อยู่อาศัย พัฒนาปรับเกลี่ยเรียบร้อยสวยงาม ในทำเลศักยภาพ ที่ดินของเราตั้งอยู่ที่หนองตะพานอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะครับ เปิดขายในราคาสุดคุ้ม เริ่มต้นเพียงตารางวาละ 8,000 บาท เท่านั้นเองนะครับ โอกาสพิเศษสุดๆ อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว ต้องรีบคว้าไว้เลยนะครับ ราคานี้นะครับพิเศษสุดๆเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง นส4จ ฟรีค่าโอน พร้อมระบบสาธารณูปโภค ประปา ไฟฟ้า 3 เฟส และถนนสาธารณประโยชน์ภายในแปลง กว้างถึง 8 เมตร ที่ดินขนาดเริ่มต้นที่ 100 ตารางวา ถึง 200 ตารางวา เหมาะกับการสร้างที่อยู่อาศัย หรือการลงทุนในอนาคต การเดินทางสะดวกสบาย มีถนนลาดยางผ่านหน้าที่ดิน โดดเด่นด้วยทำเลที่ตั้ง เดินทางเข้าตัวเมืองระยองเพียง 9 กิโลเมตร ใกล้เซ็นทรัลระยอง ใกล้โรงเรียนนานาชาติ สิงคโปร์ ใกล้นิคมอุตสาหกรรม IRPC ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ที่นี่นะครับคุณจะไม่ต้องกังวลเรื่องระบบสาธารณูปโภคเลยนะครับ เราจัดมาให้ครบจบพร้อมใช้ทันทีนะครับ เสน่ห์ของที่ดินแปลงนี้และหายากมากๆ ในย่านหนองตะพาน บรรยากาศของที่นี่นะครับ เย็นสบายตลอดทั้งปี มีลำธารสาธารณประโยชน์ไหลผ่านหน้าแปลง ร่มรื่นเหมาะสำหรับการพักผ่อนที่แท้จริง ยามเช้าอากาศที่นี่นะครับ เย็นสบาย สามารถออกกำลังกาย หรือจะมาปั่นจักรยานหน้าแปลง ชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางก็ฟินมากๆเลยนะครับ ที่นี่นะครับโดดเด่นในเรื่องวิวทิวทัศน์ที่เป็นท้องทุ่งนาที่เขียวขจี ที่ดินของเรานะครับตั้งอยู่ใน location ที่สวยงามที่สุดร่มรื่น สัมผัสได้ถึงความเงียบสงบและความเป็นส่วนตัว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้ชีวิตที่เงียบสงบ ไม่วุ่นวาย แต่ยังสะดวกสบายในการเดินทางเข้าเมืองนะครับ ทุกๆท่านครับที่นี่นะครับไม่ใช่เพียงแค่ที่ดินที่เอาไว้เพียงแค่สร้างที่อยู่อาศัยนะครับแต่นี่คือพื้นที่โอกาสในการลงทุนเพื่ออนาคตของคุณด้วยทำเลที่ตั้งและจังหวัดมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วรองรับการพัฒนาในทุกด้านโอกาสที่ดีแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับและหายากมากๆขออนุญาตย้ำโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งนะครับเริ่มต้นที่ตารางวาละ 8,000 บาทเท่านั้นเองนะครับต้องยอมรับว่าเลยนะครับทั้งบรรยากาศของที่ดินแปลงนี้นะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมจึงขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับเข้ามาสัมผัสกับที่ดินแปลงที่สวยแปลงนี้นะครับสนใจนะครับนัดเข้าชมพื้นที่โทร 0899385471 เพราะที่ดินแปลงนี้นะครับอาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตของคุณได้อย่างลงตัว